ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษวันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องเหตุให้ไม่ปรินิพานในปัจจุบันในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับก้าวย่างอย่างพุทธหน้าหนึจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่18หน้าที่128ข้อที่178ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพานในทิฏฐธรรมท่านผู้เป็นจอมเทพ รูปทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยจักขุมีอยู่เป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใกล้เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดถ้าว่าพิขุย่อมเพลิดเพลินร่ำสรรเสริญ มมเม,เเา,ม,เมาหมกอยู่ซึ่งรูปนั้นใสเมื่อพิกุนั้นเลิดเปลินล่ำสรรเริญเมาหมกอยู่ซึ่งรูปนั้นวิญญาณนั้นเป็นวิญญาณอันตัญหาในอารมณ์คือรูปอาศัยแล้ววิญญาณนั้นคืออุปทานท่านผู้เป็นจอมเทพ พิกุผู้มีอุปทานย่อมไม่ปรินิพานท่านผู้เป็นจอมเทพนี้แลเป็นเหตุนี้แลเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพานในปัจจุบัน